เอาโอเค อ่ะโอเค วันนี้เขาเพิ่มมะม่วงกับแตงโมมานะครับผมก็จะมีกล้วยเอ่อข้าวสวยกล้วยน้ำว้ามะขามเปียกน้ำตาลอ้อยนะครับผม แล้วก็โรยด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็จะมีมะม่วงสุกนี่เหลืองๆนะครับคือมะม่วงสุกแล้วก็มีแตงโมโรยหน้ามาอย่างนี้นะครับนี่คืออาหารเย็นของจุ๊บแจงในแต่ละวันนะครับ ทุกวันก็อ่ะก็จะเป็นในนั้นแหละวันนี้เสริมแตงโมบนสูงที่เราซ้อมมาทำยังไงยกขาสูง ขาสูง ขาสูงสูงไปสูงสูงสูงขาสูงเออสูงอีกสูงสูงเออสูง สูงอีกสูงอีกสูงอีกเออสูงสูงเออสูงอีกสูงอีกสูงอีกสูงสูงเออสูงไปสูงไม่ไม่ไม่สูงอีกสูงอีกสูงสูงเออสูงสูงอีกสูงสูงด้วยหมุนด้วยสูง ขอเสียงหน่อย ย่อย่อด้วยย่อปั๊บย่อย่อเสียงก่อน เสียง เออแค่นี้ก็พอ